สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย และช่อง YouTube เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดบ้านขอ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 นแดงเนี่ย <laughs> ไว้สิสับสนกันแล้วก็ระวังขอนแดงขอนแก่นนี่นะอันนี้บ้านขอนแดงครับผมบ้านขอนแดงตำบลนาอาน
อยากอายให้
เริ่มเจ้าแรกครับผม
ใช่แล้วก็อุดหนุนเยอะๆค่ะ
หอมทั้งมัน บังหงฮะ
มาหุงไปตำส้มแน่
บังหงไปตำส้มหน่วยละสาวบาทครับผม
เออสิบห้าบาทก็มี
สิบห้าบาทกระไร <laughs> เอาพริกของ
พริกบ้านเฮาเด้อค่ะพริกพริกน้อย
พริกพานเฮาครับผมเผ็ดเผ็ดรับประกันเผ็ดสุนวยเนาะ
รอจากน้ำท่วม มันรอจากน้ำท่วมค่ะ
เผ็ดซุนวยค่ะ
เออเผ็ดสุนวยหน่วยได้บ่เผ็ดเอาคืน
บ่เผ็ดบ่มีค่ะ มาแต่ยักกว่าเสียงอึ้งนะ แต่ยักกว่าเลย้
<laughs> โอ อันนี้มีแต่ส่วนบ้านเฮาที่นี่นะ
ของสวนทั้งนั้นเลยค่ะ
ของสวนทั้งนั้นเลย
จ้า ซื้อให้หน่อยนะคะ
ซื้อให้หน่อยค่ะจานเท่า
จันห้าอะไรจ้ะ
จ้า
ไหร่เนี่ยแม่แม่
จานละซาวเดียวค่ะสองซาวก็ได้ค่ะ
จานละซาวเดียวค่ะ เออยี่สิบบาทก็ไม่ขายเนาะ
จ้ายี่สิบบาทถมเหลือเลยค่ะ
โอ้บ่หอยตักน้ำเลยนี่ตินะ
แม่นจ้า น้ำเลยบ้าน
จ้า
เออเออ
เฮาน้ำมมจะได้ข่อยคันกัดผ้าเบิด
เออ <laughs> กัดแต่ขา
เลย
กัดแต่ขาดิ
ต้องหัวเราะเลย
กัดแต่ขาดิทำไมเป็นเด็กน้อยนะกัดดักจนว่าดักหลายมัน
หาหลาย
<laughs>
กัดหาหลายอำไพ
หมกอย่างนี้ไหม
บกไข่ฟ้าบกหลาปลา
เออหมกไข่ปลาหมกรับปลาสำเนียงบ้านขอนแดงนะรับปลาไข่ปลา
จ้าสำเนียงบ้านขันแดง
อันนี้ค่ะ
<laughs>
อันนี้คณะผู้เฮาเนี่ยไข่กบ
เออมีเงินมีเงินเดือนทุกคนแล้วเนาะ
คณะ
ค่ะ
อย่าดูถูกเด้อมีเงินเดือนเดี๋ยวนี้นะ
มีค่ะ
จะมีเงินเดือนกินทุกคนเลย
เดี๋ยวว่าสิฮอตอีกเดือนหนึ่งไปเบิกมาซื้อกับข้าวมาไข่ ได้เดบ่ได้เดไปเบิกมาอีกมาซื้อตื่นกันอีก
เออ <laughs>
มันเฮ็ดไว้ให้ใส่แล้วดิ
เออเราให้หาก็เอา
อันนี้บุกกบเจียวกบ
โอ้หมกกบ
บุกเห็ดบุกหน่อไม้ของหวาน
อืม
อย่างอย่างนี้สิบนี่ยี่สิบอันนี้ก็ยี่ยี่ยี่
ครับผม อืมไล่ครับผม แม่ค้ากับบ้านเฮาโอ้ปลาเข่งปลาเข่งปลานิล หมกครับผมอืมเป็นตาแซ่บใช่ปะ หน่อไม้โอ้หน่อไม้ออกแล้ว ตะอ่อนดีใช่ปะ กล้วยครับผม ไก่ทอดห่านใหญ่ไล่อยู่ปอของคนนะป๊าดอันนี้จากบ้านนี่นะมางามแท้
สิบบาทจ้ะ
สิบบาทหมูผักไส้เนาะ
จ้า
มีแก้วให้กินพร้อม
จ้ามีรถผักแล้วจ้า
หน่อไม้พร้อมอาหารพร้อมอาหารอะไรทั้งนี้
โอ้มีไก่ไก่
โอ้ไก่บ้านเนี่ยโอ้โหดีใช่ปะเนาะ
จ้า
แมงครับแมง ปลาทู ปลาทูแต่ว่าสามตัวเนาะปลาทูสองตัวก็มี <laughs> ปลาทู <laughs> ปลานมไอ้ปลาแดกก่อน นัวดีบ่พ่อใหญ่
ค่ะ
ปลาแดกนัวดีบ่
นัวจ้า
นัวรับประกัน <laughs> อันนี้ไข่ห่างๆทีนี้นะ
เก่งกับตำส้ม ค่ะ
จานละยี่สิบบาท
จานละยี่สิบห้าสิบจ้า
ถ้วย ถ้วยละห้าสิบจานละยี่สิบ นึ่งฮ้อนๆครับผม น้ำเต้าหู้ปลาท่องโก โอ้ของผลลายจังครับผม ปาดหอยตักมาเป็นรถเลยทีนี้นะ ปาดเอามาแต่ไหนครับนี่นะ ฮะ โอ้มาแต่เขื่อนพูดนะโอ้ มาหลายใช่ป่ะบอก หอยตักก็มีหอยจุ๊บก็มีอืมหอยบางใหญ่เองเต็ง โอ้มาไกลอันนี้มาไกลมาแต่เขื่อนอุบลรัตน์สั้นครับผม ของหวานครับ มีของหวานก็มีขนมจีน อ่าเลาะถ่ายตลาดเด่นก่อนครับผม ขายดีปะ ขายดีปะ
พอได้ขายค่ะ
พอได้ขายค่ะ
จ้า
ขายผักบุ้งค่ะขายผักบุ้ง อืมอันนี้อาหารก็เยอะครับอาหารก็เยอะ ถุงละจากบาทครับแนวกินนี้นะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทค่ะสามสิบบาทค่ะตลาดบ้านขอนแดงค่ะ อืมไล่ก็แนวกินเนาะ ไก่ปลาไก่บ้านตัวบักใหญ่ กบก็มี
ก็มี
<laughs> อย่างเนื้อก็มีครับผม เอออยากซื้อของซื้อมาซื้อบ้านขอนแดง <laughs> เราดีใช่ไหมเนาะ ไอ้ผักครับผม โอ้หมากผักไซโอ้อันนี้มากมันจานละห้าสิบบาท ไก่ก็มีกบก็มี โอ้คือนอนง่ายให้ย่างดีใช่ไหมเนาะกบ <laughs> โอ้ผักไหลกว่านี้นะ บักพริกบักพาย ใส่บักพายนะคือเห็นแต่บักพริก โอ้ยเนาะตัวขันบักพายฉันจักบักพายอยู่ไหนเห็นแต่บักพริกกัน <laughs> บักพริกบักพาย อืม บักแตงบักแตงพอดีกำเนาะพอดีกำ <laughs> ใส่กับบักใส่จานละยี่สิบบาทครับผม
ขายอย่างที่
ขายเห็ดใหญ่ จานละเท่าไหร่นี่นะ
ยี่สิบบาท
จานละยี่สิบบาท
จ้า สามกันห้าสี่หน่อไม้หวานก็มีหน่อไม้สดก็มี
เห็ด เอาไม่บานก็มี เอ
เครื่องแกงก็มี
อ เออ
ผักอมผัก
พอ โยนเสมอแกงได้เลยเนาะน้ำยานางก็มีผักอีตูอีตีก็มี
จ้า กันจอง
เออกันจองก็มี
มีผักกับลาบมีลาบไหม
อ
กับืช่อย
ม นำเสนอดีจัง <laughs> อันนี้ก็เห็ดครับผม ปาด อายจังเนาะ โฆษณาแม่
โฆษณาวันนั้นสมปอนก็มีมาละสิบบาท
สมปอน โฆษณาแต่สมปอนอย่างเดียวเนอะ
ก็ตั้งหลายอย่าง
แนวอื่นมาขายเนอะ
ลูกชิ้นก็มีไข่ก็ม
อียากได้ของทึกมาเอาได้ก็
บ้านขอนแดงตลาดบ้านขอนแดงมาเด้อ
เออ
ของบ้านก็มีหุ่นละสิบบาทแม่ค้ากับพวกเราใส่
<laughs> รับ <laughs> มันแม่ค้าผู้งาม
ขายหอยแม่ค้า
<laughs> แม่ค้าผู้งาม
ของบ้านนี่เหลือสิบบาทสิบบาท
ของหวานสิบบาทสิบบาท
ก็มีผักก็มีไข่คือ
เอาไหมข้ามาเปลี่ยนเนี่ยอาย
โอ้พ่อค้าบอกว่าห้ามแม่ค้ามาเปลี่ยนเราว่าเราผู้งามแล้วนะสิเปลี่ยนอยู่เนอะ
เออ เออบอเขาจะเปลี่ยนแม่ค้าเนี่ย
<laughs> สิเปลี่ยนอยู่ที่เราผู้งามก็รอนะ
เออเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยน บ่เห็นเขาเปลี่ยนนายกบ่
ไปก่อนก็ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลค่ะ
อันนี้อันอย่างไหนส้มไข่ติไหม
ส้มไข่อันนี้ส้มหมูจ้ะ
ส้มไข่ปลา หมู
ส้มหมูอย่างอยู่กองเดียว
ส้มหมูสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหกห่อครับพี่น้อง
ห่อละสิบ
ปลานิลกองละห้าสิบบาท
จ้ะ จ้า
โอ้แบบเห็ดเป็นแดดเดียวก็มี
ค่ะเป็นเซ่ก็มี
อืม เป็นแซก็มี
อันหมูแดดเดียวก็มี
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวค่ะ
ครับผม
อันไหน อันไหนนั่นนี่ไหนเสียงอื่นนี่นะ
ขายอย่างแม่เจ้าน้ำไปสู่ตลาดแท้
เออเจ้ามาเอาไปเห็นยัง
ค่อยมาทายเจ้าเจ้าขายดีบ่
ขายดีวะ อันนี้ยายเอ็มรักเด้อ
<laughs> อยากก็
เสาหึงแรงรัก
ขายเดินเข้าเครื่องแรง
เออยายเอ็ม
ขายอยู่นี่นะ
อันตลาดเสาฮะ
โอ้ตลาดเช้ามาพุ่นตลาดแรงมาพี่
เออเจ้าคืออ้วนนะเด้อนะ
โอ้อย่าว่าอ้วน
อ้วนก็ ไอเสียงอึ้งนี่นะ
<laughs> เราว่าอ้วนว่าจะเราว่าก็
แล้วเจ้าคมเมามันจะได้กระดอละ ว่าอยู่เละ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 โอ้ยเบากันเลยกัน
เรา เราเป็นตะกี้แต่เราเลียเลียเลีย
อ่าอันนั้น
เราแบบใหม่นะจะเราเลียเลียเลีย
วูดวูดมานะ
ไหมคะตลาด
อันเจ้าเอานะ
อยู่แด
วูดได้วูดนะโอ้ยแล้วจะเอาคมเมามันจะ
เออ
ทายเอาเด้อค่ะ
ได้กระดอ
เกี๊ยวมังกรส่วนค่ะ
เดี๋ยวมังกรมาได้ส่วนค่ะ
เอาไปอ้อไปเด้อปลาก็มี
จ้า
อันนี้มะม่วงอย่างครับนี่นะ
มะม่วงอันสูงอันนั้นค่ะตามฤดูค่ะ
โลกอันนั้น มาแต่สวนครับมาแต่สว
อันอย่างมาคนเดียว อย่างบอกเสียงอื่นมานำ
น ก็เสียงอึ้งเลยนี่นะ
เปล่าอันอันเสียงอื่นคนใด
เอาฝั่งนี้ร้านแรกครับผม ไส้กรอกครับไส้กรอกวุ้นเส้น สวัสดีครับขายดีป่ะครับผม
เรื่อยๆอยู่จ้า
เรื่อยๆอยู่จ้าไม่เท่าไหร่นี่นะ
ไม้ละสิบบาทจ้า
ไม่สิบบาทครับผม อืมขอมักใหญ่ก็ มีหลายแบบเนาะ ของเป็นหลายบักบัวกำเท่าไหร่ประตูบักบัวเนี่ย
บาทครับ
สิบบาทครับสิบบาทมาแต่ส่วนครับผม
ครับ
บาทมาเป็นรถพ่วงเลยเนาะ <laughs> อาหารก็มีหลายครับผม อืมกะเพรามีหลาย วุ้นกะทิสดกล่องละสิบห้าบาท ส้มโคเคะไส้กรอก ทั้งสุกทั้งไม่สุกอู้หอมห้อยๆ ไข่ปิ้งก็มีครับผม
เมียนว่าวันในขึ้นยาอยู่นะ
อะไรจังวะ
เอาดิ
สลัดโลสามสิบห้าบาท โอ้สลัด แนวกินกระไหลครับผม ตอนนี้แนวกินกระไหล เข้าไปในตลาดฝั่งคุณ แล้วก็มีร้านค้าอยู่นี่นะครับผม กล้วยปลอดสารพิษ ของสวนถุงละสิบบาท จับเอาเลย ลูกชิ้นไม่เท่าไหร่ครับนี่นะ
มีห้าบาทกับสิบบาทครับ
ห้าบาทสิบบาท
ไอตัวข้างหน้านี่ห้าบาทกับไอข้างหลังสิบบาทครับ
โอ้ด้านหน้าห้าด้านหลังสิบครับผม
ครับ
อืมมาฐาน <laughs> เรียกเป็นล็อกดีจังเนาะ
ครับ
แนวกินครับผมโอ้เริ่มสิเบิดเอาไว้ขายดีจังเจ้านี้นะ
โอ้ค่ะ
โอ้ขายดีจังเนาะครับ
ขายดีค่ะขายดีขายดีค่ะ
ขายดีครับไม่ด่าใครครับผม
<laughs> ลูกค้ามาก็ไม่ได้ด่าลูกค้า
ครับ ครับ
ก็เลยดีค่ะ
ครับ ขายดีขายดี อ่า
อยู่
เอาทางนี้ก่อน ปาดบักม่วงกับหน่วยใหญ่ให้นะ ปาดบักม่วงบ้านขอนแดง โอ้โคตรพ่อโคตรแม่บักม่วง
เก่งเก่งพอคนพอคนแม่มะม่วง
<laughs> เออหน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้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 เนาะเต็มปากพูรูรถนี้นะ หมกหยวกครับผม แซ่บบ่ใหญ่ เออตามผู้ขายแซ่บแซ่บ <laughs> โอ้ไก่บ้านก็มีหลายเจ้าครับไก่บ้าน ตัวบักใหญ่ เออ เยอะครับผมเยอะ ฮะไก่ตัวละร้อยโอ้เอาให้เป็นตาหันหลังได้ปะ <laughs> ส้มผักสิบบาทครับผมส้มผักสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทครับสิบบาท
โอ้ยเห็นกับประเทศลาวนี้ยังมาเห็นบ้านเขานี่เหรอ
เออ
ประเทศลาวนี่โอ้สุดยอด
ไป ประเทศลาวหลายจังสิอืม
สุดยอดมันเห็นหลายดี
อืม
ผู้ใช่ผู้งามแท้ท่านบัดเก็ตเท่าแท้ท่านหัว ควร
<laughs>
ผู้เท่าใหญ่เจ้าอายุเท่าใดเนี่ยเจ้ามาขายกันเจ็ดสิบสามมาท่านว่านะ
อืมแล้วแม่ตู้ได้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ยายนะเท่าไหร่แล้ว
ต้องกระซิบพอกันกับผู้อันขอถามมันเนาะ
เจ็ด เจ็ดสิบสาม
ควรก็เพิ่มขอยังไม่ได้พอควรเจ้าของ
ผักไซน้อย จากวัดจันทร์จากวัดนี่ครับนี่นะ
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทค่ะฟรีค่ะ
หน่อไม้หวานห้าสิบ
หน่อไม้หวานก็มีค่ะห้าสิบค่ะหน่อไม้ส้มก็มีค่ะ ครับ โอ้หนู เอาหนูไหมคะใครจะเอาหนูค่ะเอาหนูไหมคะ
กระแตค่ะ
โอกาเตติ
ค่ะ
นั่นประกาศผิดแล้วกว่า <laughs> กระเต กระเตยังตัวว่าหนูเนาะ มีใบบัวบกนะครับใครซ้ำในกินใบบัวบก สิบบาทบักฮุงสิบบาทเอาหน่อไม้มันเริ่มออกแล้วสิครับนี่นะ อืมบ้านผมคือแรงให้ตายแท้บ้านเนาะ ปาดถืออวบดีทำไมบักบักบงเลยเนาะ อวบมากๆเลยครับมัดเท่าไหร่ครับนี่นะ มัดละสิบบาทอวบมากๆเลย โอ้ อันนี้
จะไปเอาอากาศให้คนมาซื้อได้เสียงอึ้งเลยมันบ่ได้ขายของนี่นะ
อันนี้ก็หัวใหญ่แท้ปีนะเนาะ
เออหัวใหญ่หัวใหญ่ก็บ่ได้ขาย
หัวใหญ่ก็บ่ได้ขายมาซื้อให้แน
เอ่
ผักสดๆครับผม
เออ
คุณนะออนดอแดอยู่
โฆษณาในตลาดมันคนเด่นเนาะ
ตลาดบ้านขอนแดงมาเด้อ มาซื้อให้แน่แม่ค้าเหงา
เออไม่ข้างเงานี่นะ
<laughs> อันนี้อย่างเขานี่ไหม
นกนก
นกครับนกนก อันนี้มันละครับผม
เออมันละ
บักขียะ บักมี ไอ้ปลาทูนะลูกค้ามาแล้วปลาทูครับปลาท
นี่ปลาทูก็มีค่ะปลาทูก็มีค่ะ
ู ครับอยู่เป็นคู่เป็นคู่สมชื่อปลาทูครับผม
ทูก็มีค่ะอร่อย อร่อยแซ่บ
อันนี้ปลาอย่างครับนี่นะ
ปลาน้ำเลย
เขาเอิ้นว่าปลาอย่างนี้ไหม
ปลาปลายังยายก็บอกไอ้งูปลาหมด
เออปลาดังที่เห็นนี่ละพี่น้องเบิ่งรถไป
จ้า
<laughs> ก็ไป
ปลาหาวนะคะ
ปลาห่าอยู่น้ำเลยเด้อครับเด้
ว่างามให้อัน
อ
จ้า
ใหญ่เนม
สตอ
อันนี้เรางามให้ว่าตัวว่าไงปากอะไร
เอาปลามันงามนี่ครับปลาน้ำเลยงามครับเมื่อนี้นะ
ปลา ปลาหาวแล้วมันสด
เออหาเอาอยู่น้ำเลย
ขยาย
สตอ
งาม
สตอสตอไม่ใช่มีแต่ภาคใต้นะครับจังหวัดเลยก็มี
เอามาจากใต้
หมูภาคหลายใช่ไหมเนาะ ผักอีตูครับผม ผักคะน้า โอ้หลายจัง นี่มันก็หลายอยู่เนาะของบ้านเรานะเนาะ เออคนไปได้เบิดพี่น้องมาตลาดบ้านขอนแดงเนี่ยพี่น้อง ของคนหลายกว่านี้นะ
ไปของห้องบ้านเขา
เอามื่อนี้ของผมได้ครับเนี่ย
ของห้องมันจันทร์
เอ้าว่าผู้ใดแม่สุรางตินะโอ้ไปหลายอยู่ตลาดแต่วันนี้เนาะ <laughs> เออเว้านำกันจงเมียจังหือเมียคิง ตลาดแรงตลาดใดไปเบิด มาเด้อตลาดบ้านขอนแดงเด้อของหลายอยู่ แม่ค้ารออยู่ครับนี่นะมีแต่ผู้งามๆครับ แม่ค้ามีแต่ผู้งามๆเด้
พริกเมี่ยงก็มีเบิดเด้อค่ะ
อ มะพริกก็มีครับผม ของหวานครับของหวานของหวานสิบบาทเองแม่นวะครับผม
ของหวานสิบบาทข้าวต้มก็สิบบาทข้าวต้มก็มีนะคะ
ป๊าด มีแต่อย่างละสิบครับสิบบาทสิบบาทถุงบักใหญ่ครับผม ป๊าด ที่ได้กำไรที่นะมาขายทึกแท้ โอ้
แบ่งปันกันกิน
แบ่งปันกันกิน
ย แบ่งปันกันกินครับผมได้กำไรบ่ได้กำไรก็ตาม
ฟังว่าจะได้ขาย
อืมตามจะได้ขายขายโกโก้ให้คนโง่ส่งใส่ <laughs> ส่งใส่
ขายโกโก้ให้คนโง่สงสัยกันละว่า
เขาก็สิส่งใส่มาได้กำไรบ่เนาะ
ได้กำไรบอลเนาะ
เออบ่ได้กำไรตามหัวมันอย่างว่าขายโกโก้
แม่นได้ขายก็เอาเนาะได้ขายโกโก้มาหาหมูก็เอา
ได้ตามหัวมันเฮ็ดให้คนกิน
ได้ขายโกโก้มาหาหมูก็เอาค่ะ
<laughs> เอาสังคมเนาะเอาสังคม
จ้า
<laughs> ของหวานครับสิบบาทสิบบาท มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดบ้านของแดงขอนแดงเด้อครับผมตำบลนาอานเด้อครับติดถนนนี่นะผู้ใดไกลไปไกลมาเด้อยังเมื่อแรงเด้อยังเมื่อแรงเปิดจังโมงก็ตลาดนะ
เปิดสามโมง
สามโมงแรงติ
สามโมง
สามโมงแรงเด้อซื้อแนวกินไปกินยามเมื่อแรงเด้อครับพี่น้องปองไป
เออไรให้แด ไล่ไล่
มาแวอยู่ตลาดบ้านขอนแดง
ไล่แคบหมูให้ยายเอ็มนะ
คลิปนี้ลาพี่ลาน้องสำหรับสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ